Hmm, do you have a moment? And this very second
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและก็เพื่อนๆที่รักทุกคนนะคะ วันนี้ ยายแอ้วพามาชมดอกไม้อีกแล้วล่ะค่ะ อันนี้ก็คือ ดอกทิวลิปนะคะ อ้าวคลิปวิดีโอนี้นะคะก็จะมีดอกทิวลิป หลายๆสี มาให้ชมกันค่ะ ที่กำลังสวยงามกันเลยนะคะ บานเต็มที่ค่ะ
Can we be together?
ดอกทิวลิปกำลังบานสะพรั่งสวยงามนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่า กำไรชีวิตของคนเรานะคะ มันก็อยู่ที่อาหารตา อาหารใจ และก็สิ่งแวดล้อมที่ดีๆด้วยนะคะเพื่อนๆ กำไรชีวิตอีกอย่างหนึ่งของเมียฝรั่งนะคะ ก็คือ <laughs> ดอกไม้สวยๆนี่แหละค่ะ เป็นอาหารตาที่ดีมากๆเลยค่ะ ดีต่อใจด้วยนะคะ ค่ะวันนี้เรามารู้จักความหมายและสัญลักษณ์ของดอกทิวลิปกันดีกว่านะคะเพื่อนๆ ก่อนอื่นเรามารู้จักถิ่นกำเนิดของดอกทิวลิปสวยๆนี้กันก่อนนะคะ เชื่อกันว่าถิ่นกำเนิดของดอกทิวลิปมาจากตะวันออกกลาง เมื่อพันกว่าปีที่ผ่านมาแล้ว ดอกทิวลิปเป็นสัญลักษณ์ของกษัตริย์ตุรกี และจากความเชื่ออีกเรื่องหนึ่งคือชื่อของดอกไม้ชนิดนี้ได้มีคำที่เหมือนกับเครื่องสวมศีรษะ ของชาวเปอร์เซียที่เรียกว่า โทบาน ดอกทิวลิปนี้นะคะยังเป็นสัญลักษณ์ของประเทศฮอลแลนด์หรือ เนเธอร์แลนด์อีกด้วยนะคะ ดอกทิวลิปที่เนเธอร์แลนด์นี้จะสวยมากเลยนะคะ ถ้าหากเราจะไปเที่ยวชมที่เนเธอร์แลนด์นะคะ ต้องไปประมาณเดือนนี้แหละค่ะกำลังสวยมากๆดอกทิวลิปเป็นสัญลักษณ์ของจินตนาการนะคะ จินตนาการถึงความรักความใฝ่ฝัน คู่รักที่สมบูรณ์แบบและความรักที่เปิดเผย ดอกทิวลิปยังเป็นต้นไม้ตามหลักของฮวงจุ้ยที่เหมาะสมกับการปลูก ในบ้านเชื่อกันว่าดอกทิวลิปแดงจะนำชื่อเสียง และเกียรติยศเข้ามาในชีวิตของเราได้นะคะเพื่อนๆ ค่ะ ส่วนความหมายของดอกทิวลิปสีขาวนะคะ ก็หมายถึงความรักที่เสียสละ เสียสละให้ได้เพื่อคุณและก็เป็นความรักที่ไม่หวังผลตอบแทนนะคะ ช่างดีงามจริงๆนะคะ ดอกทิวลิปสีขาวนี่นะคะ ความหมายดีมากค่ะ และก็ดอกทิวลิปสีชมพูนะคะ ก็หมายถึงความสุขที่สมบูรณ์แบบนะคะ เป็นดอกยอดนิยมแทบจะทุกโอกาสเลยทีเดียวค่ะ
Alright. Mm. Tonight.
ค่ะทีนี้ก็จะมากล่าวถึงดอกทิวลิปสีเหลืองนะคะ ดอกทิวลิปสีเหลือง เมื่อก่อนมีความหมายว่ารักที่หมดหวัง แต่ในปัจจุบันมีความหมายว่า ความคิดอันเบิกบานและแสงตะวันส่อง ด้วยเหตุผลของความหมายอันหลากหลาย นี่เองทำให้ดอกทิวลิปยังคงได้รับความนิยมอยู่เสมอนะคะ สีเหลืองแล้วก็จะมาสีส้มนะคะ สีส้มของดอกทิวลิปเป็นสื่อถึงความอบอุ่น ความงดงามและความสุข ความมีเสน่ห์ ดอกทิวลิปสีผสม ค่ะ ดอกทิวลิปสีม่วงนะคะ หมายถึงความซื่อสัตย์และความมั่นคงค่ะดอกทิวลิปเป็นดอกไม้ยอดนิยมของฤดูใบไม้ผลิ และเป็นดอกไม้ยอดนิยมรองลงมาจากดอกกุหลาบและดอกเบญจมาศ ดอกทิวลิปสีแดงนะคะ หมายถึงความมั่นคงในความรัก ความจริงจังและจริงใจของผู้ให้ ความซื่อสัตย์และรักอย่างหมดหัวใจเลยทีเดียวค่ะ คราวนี้เราคงจะทราบแล้วนะคะว่า ความหมายและสีแต่ละสีของดอกทิวลิปหมายถึงอะไรนะคะ เราก็สามารถมอบให้ในโอกาสต่างๆตามความหมายที่เราได้รับฟังนะคะเพื่อนๆ ค่ะก็เป็นความรู้นะคะ เกร็ดความรู้รอบตัวเล็กๆน้อยๆนะคะ ในสัญลักษณ์และความหมายของดอกทิวลิปวันนี้นำมาฝากกันค่ะ บันทึกความสวยงามไว้ในความทรงจำนะคะ และก็อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยค่ะ ดอกไม้ในฤดูหนาวนะคะ ของเมืองหนาวและโซนยุโรปนะคะ ช่วงนี้ก็จะออกดอกแบบนี้ค่ะสะพรั่งนะคะ ไม่ว่าที่ไหนก็จะมีดอกไม้ให้ชมสวยๆค่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆและท่านผู้ชมรับชมด้วยความเพลิดเพลินนะคะ ขอให้มีความสุขค่ะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can.
Surrender to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you lead me. You, you make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love can make my heart beat. You, you hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do. And there's no more fears left in me. I can see you light my way, and you're always near. There's nowhere I could be. All I need is you. Feels like I can make it more than I deserve. You gave all to me so I can come closer to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you lead me. You, you make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love can make my heart beat. You, you hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do. You pull me out of deepest water so I can breathe again. I dive into your love so I could feel my breath again. Whenever you will call my name, I will run to you. You give me strength to carry on, pull me into you. You give my life again. You, you make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love could make my heart beat. You, you hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do. Fill my heart like you do.